ไปดูที่งานแฟชั่นโชว์นะคะ ทางด้านงานแฟชั่นโชว์ของกลุ่มสาระการงานและเทคโนโลยี ซึ่งใช้ภายใต้ชื่อของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนดรุณาราชบุรีจัดได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ที่โรงอาหารโรงเรียนดรุณาราชบุรี บาทหลวงเกรียงศักดิ์ประสูติแสงจันทร์เป็นประธานเปิดงานการเดินแฟชั่นโชว์ของกลุ่มสาระการงานและเทคโนโลยี ภายใต้ชื่อเราคู่กัน ของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนดรุณาราชบุรี พร้อมด้วยนายเกรียงวุฒินีละคุปหัวหน้ากลุ่มงานสาระการงานและเทคโนโลยี ร่วมในพิธีและร่วมรับชมการเดินแฟชั่นโชว์ในงานครั้งนี้อีกด้วย โดยมีบรรดานักเรียนให้ความสนใจร่วมชมการเดินแฟชั่นครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยนางสุมรยาจันทรวงศ์ผู้อาจารย์ผู้ฝึกสอน และอาจารย์ประจำชั้นนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 เปิดเผยว่า กลุ่มสาระการงานและเทคโนโลยีโรงเรียนดรุณาราชบุรี ได้จัดงานเดินแฟชั่นของกลุ่มขึ้นภายใต้ชื่อเราคู่กัน โดยการสวมใส่รองเท้าแตะที่ผลิตขึ้นด้วยการนำตุ๊กตาหลากหลายขนาด และหลายรูปแบบนำมาเพิ่มสีสันให้กับรองเท้าแตะให้ดูน่าสวมใส่มากขึ้น และสามารถนำมาสวมใส่ได้จริง ทั้งนี้เพื่อต้องการให้ฝึกอาชีพให้นักเรียนนำผลผลิตของการศึกษามาเพิ่มพูนมูลค่า และสร้างรายได้ให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง และเพื่อให้นักเรียนกล้าแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ อีกทั้งเพื่อต้องการเผยแพร่ผลงานของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 ถึง 3/10 ให้นักเรียนตลอดจนบุคลากรครูได้ทราบ ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน ส่วนไฮไลท์ของงานอยู่ที่การเดินแฟชั่นของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งได้รับเสียงปรบมือจากนักเรียนในระดับชั้นต่างๆ ที่เข้าชมงานกันเป็นจำนวนมาก
พอมีกีใส่แล้วดูหล่อขึ้นอ่ะ นี่มีการควงด้วยค่ะมีการควง น่ารักนะ ดูรองเท้านะคะสังเกตรองเท้า ค่ะรีบๆนะคะคนไหนเป็นแฟนกันเป็นคู่กันนะคะอยากอยู่กันเป็นคู่นานๆมาซื้อรองเท้าได้เลยนะคะจะได้รักกัน ชัดเจนว่าชุดนอนเลยนะคะ ว่าแบบดูนะคะ ดูนะดูจากท่าโพส